เออแม่น
นี่ครับ ตะเวนขึ้นแล้วครับยามเช้า
ห้า สี่ก็หา
เนี่ย
โอ้นั่นลูกไฟ เออหน้าตาก็บ่สวยงามปานใดดอก
ตะเวนขึ้นแล้ว
ก็ดูดีเออหุ่นดีเออ แต่ลูกสาวเราก็มี
ตะวัน ขึ้นที่โค้งเจียม สาดแสงพ้นเหลี่ยมภูผา นี่ครับ โอ้บรรยากาศไหม
มาเลยแต่มาหาโต
สวยงามเหลือเกิน
ทีมงานมันมาเนาะ
นกอีหยังไว้ห้องปุ๊ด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 ว่ะ
นก ตะโกตัวเราเนี่ย
นี่ครับ
เอานี้ได้จักสี่ห้าโล หกแม่เปิดอย่างที่จะได้หัว
นี่ครับ ทีมงานผมครับ
เขาพักเครื่องก่อนเลยนะหัวเลย
พักเครื่องแล้วบ่
พักเครื่องทีมงานมาหันมา
กันเอาบกเลยบ่ สิบ่มีคนลงเนาะ
มันมีคนจับตี จับไปให้หมอเอฟแล้วอยู่นั่นคือ
นี่ครับ
จับป้าเลยจับโอ้ยสามคน
แนวใส่ป่าเพิ่นโอ้เตรียมการขนาดเลย
จับก็จับก่อนก็มันสิผิดเขาตีเขาสิว่าอีกโอ้ย
ปีงไผ่
ก็เจ็ดมาวันนี้เห็นไหม ใช่
ตัวกระตอดหลวงพ่อ ไม่ได้กัด
บรรลุเคยผู้ใหญ่กันก็สิห้องใจกันเห็นแต่ยื่นนี้อยู่ มันบ่ได้ตีเรา
ที่ไหนจึกถุงมือกันพอสองสั่น
อันนี้ก็กล้าเด้เนาะ
ตึกก็ไป
แม่น
เอ้ย
ที่
มันบ่วิ่นบ่เถื่อนจังวะ
ผู้ใดเอาปีกไปทางไหนคือบ่
มันบ่วิ่นบ่เถื่อน
ฮะ
ในสดน้ำนั่งสดอยู่หมดเถื่อนน้ำหอนกันเด้
เก็บได้
ทีมงานเอาลักปีกกล้าใช้บินบ่ได้เลยครับนั่งจูดกูดอยู่นี่
หมอสน
เป็นมาสอบไปกินกาแฟไปเลยไปได้มาสอน
โอ้เนาะ
นั่งสดน้ำหอนกัน
หาแนวมาแก่ที่เลย
นี่ครับ
เงื่อนมาออกจากเงื่อน
บ่ได้แก่โอ้ตินก็บ่ได้กินเลยกู
ออกจากเงื่อนบ่ได้เตียกติดตัวนักพระบาทเนาะ จอดเงื่อนซ้อในเนาะมาหา
นี่ครับ นี่ครับ เครื่องสูบน้ำครับ ดับไปแล้ว นี่ย่างหน้านี่ต้นนี้ โอ้กำลังใหญ่เลย ทอพญานาคครับ มันเลิกเติบด้วยนี่ครับ
แนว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 
เฮ้ยแม่นเนาะ เมื่อวานปลาตึกแน่อยู่
มาเห็นซอยทางกับคือกู
ว่าปลาน้องจู่ถือแน่อยู่เมื่อวานนี่
ว่าแต่หาบ่รถไฟสิมาเอารถไปเอาน้ำเลย หามันเอารถไปนั่น บ่แล้วก็ว่าแต่สิบ่ไปหรอก
อันนี้เนาะนี่ไป
ยกมายก
เสมอเบิ้ลคือเต้าคือกี่อย่างเนาะ
ตั้งแต่ไป
เห็นว่าไปเลย
ไอ้ บ้านแม่พญาไอ้บ้านจ้านมึงได้ไปกี่อย่างตัวนี้
หลังคอแล้วไปเลยมึง
เขาหยุดแล้ว
ขายเลย
หยุดแล้วเศร้าแล้ว
เขาขายเลย2,000อีกนะ
ไม่ยังบ่ได้
ขนาดตะเวนขึ้นยังผิงไฟได้นี่ มันธรรมดาเลยครับ จักหนาวบ่หนาวเบิ่งเอาก็แล้วกัน
มันบ่มีแนวเฮ็ดเด้ครับเบิด
ตะเวนขึ้นแล้ว
มาเนี่ยกับเมียบ่ให้เขาเฮือน
หาเงินให้เขาหลายปวดเนาะ หาเงินให้เมียใส่หลายเขาว่าบ่ต้องมาเข้ามาใส่เขาว่าเขารำคาญ
เขาบ่เอาเงิน บ้านน่ะมาคุยได้มื้อละสองละสามก็
นี่
ลูกน้องกันตีหา
อุปกรณ์ครับอุปกรณ์ จับปลาครับ
เอา
อันนั้น น่าถือต้องปุ๋ยใช่ครับ
มันเสียสินเลยบ่
โอ้ยามบาปีไป
ตะกี้กันอยู่นี่นั่น
นี่ครับ เพิ่นมาแต่ยาม
ทั้งสองเลยเนาะ
มอง
มันต้องไปอุ่นดูให้พอสักที
ไห้ปลาดุกอยู่ใส่ เอามาโซ่เบิ่ง
อยู่ในว่างนั่นแหละ
เอ้า
บ่
มันบ่เถียงเลยเขาพอเท้าเขาได้กินเรื่องบางอย่าง
ปลาดุก3ตัวพุ่นน่ะ
พูดจริง
เอาแล้ว
เอาเบิ่งโอ้
โอ้ยปลาดุกเพิ่นหายหามเลย
อีก็จะ
นั่น
นี่ครับโอ้ นี่ โอ้
ปลาเข็งปลาหิงเขมิ้นเล่าหิงเขมิ้นสวย
โอ้ปลาเข็งว่ะ
ปลาเข็งปลาเข็งปลาเข็ง
ตัวใหญ่แท้
ฮะ
นี่ครับหมานอยู่ครับพอได้
พอได้จี
ปนได้ อันนี้
เอาเสืองเอาเสืองเอาเสืองเขาเสียงเอาเสืองเอาเสือง
นี่ครับ ทีมงาน เป็นไปใส่หม้องมาแต่โสภทานเนาะ
มาแต่หวยมาแต่หวย
มาแต่ห้วยบ่
แม่น
ห้วยใหญ่
อันนี้ก็จังยังสิแตกของกูไป หายไปขางหนึงเว้ยปลาดุกก็ได้วู
เหมือนปลาตัวใหญ่บ่
ไอ้กระปูเหรอวะ
บู
นี่ครับ
หายมา
บรรยากาศบ้านเฮาครับ
สิได้ซื้อ
ตอนเช้าก็
แต่มาก่อน
ไป
แดดลงลงตก
หาอาหาร
บ่ได้ซื้อเอาเด้อมันมือก็อยู่คือเก่าเด้
เยี่ยม ไปเยี่ยมม่องครับหรือว่าไปยามม่องแหละ
โอ้ตอนนู้นเบิด
นี่ก็มีลุงพลก็มาเลยครับลุงพล
ขอนหนึ่งขอนหนึ่งขอนหนึ่งเงาๆนะ
ลุงพลเพิ่นก็มาสิมาจับปลาลุงพลนี่
มันนี่พ่นแสสินมันพ่น
อ๋อลุงพลแสสินครับตัวนี้
ประจูแล้วบอกว่าลงจู
<laughs> ลุงพลนี่ลูกชายเพิ่นโอ้
พ่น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 เสียสินได้บ่แม่นพ่นทั้งพ่น
นี่ครับลุงพลครับ FC นะครับเด้อ FC แม่นวันผือนะครับนี่ครับผมมาหาลุงพลแหละครับ พี่มาถ่ายทำลุงพลให้ละเด้อ
เมีย
FC แม่นวันผือลุงพลให้มาสัมผัสลุงพลแน่เพิ่นนะลุงพลก็มาจับปลาอยู่ มาถาจับปลาอยู่นี่ลูกชายเพิ่นลูกชายลุงพลก็มีเด้
อันนี้ลุงพ่นปลาหน่อย บ่แม่นลุงพ่นปลาแตน
ลูกชายหน่อยเพิ่นที่แรกว่าสิเป็นลูกหลาบัดนี้บ่ได้เป็นจ่อย
อืม
ลูกชายหน่อยของลุงพลนะครับ
มันไม่
ป้าหยังก็
ปลาหน่อย
ป้าหน่อยเนาะลุงพลป้าหน่อย นี่ครับ นางเสยบ่ปากพ่อคำ
ลุงพ่นนั่นนี่ได้หนาดังกว่าเพราะเป็นหนองเพื่อนพุ่มเด็ก
บรรยากาศยามเช้าครับ หนาวอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ ลงน้ำหนาวบ่ครับ
บ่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 
โอ้ อุ่นเด้เนาะน้ำเนาะ
อุ่นอุ่นนึกสองมันอุ่น
ก็ ฝากติดตามเลยนะครับช่อง หนองตะโกโมเดล Channel นะครับ ที่สรรหาแต่ธรรมชาติให้พี่น้องได้เบิ่งครับ มีหยังที่บ้านเฮามีก็ สิพยายามถ่ายทอดหรือว่า เสาะแสวงหาให้เบิ่งครับ ถ่ายทำให้เบิ่ง ผู้ที่อยู่ทาง ภาคอื่นหรือกรุงเทพหรือ ต่างประเทศครับที่ได้เห็นบรรยากาศบ้านนอกก็ สิได้ อยากมาเที่ยว <laughs>
เขาแต่เขาผู้ใหญ่เขากระบุ
จากหน้าแล้วก็สิต้องไถกบ ไว้
ท่านตืบได้ระดับของผู้ใหญ่จนระเดือ
ครับมาถาเบิ่งเพิ่นลงจับปลาครับ ว่าสิ ได้หลายปานใดเนาะ เพิ่นว่ามันดุดต้มอยู่ว่าซั่น นี่ทีมงาน มันยังเช้าอยู่ครับเพิ่นบ่ทันลงครับยังเช้าอยู่ บ่ทันลง ทีมงานคุณแอดนะครับคุณแอด นอนเฝ้าแต่กลางคืนพุ่น คลิปนี้ก็ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมด้วยครับ จะได้ก็ เป็นกำลังใจให้แน่เด้อ เป็นกำลังใจให้แน่ครับ สิได้ เฮ็ดคลิปเรื่อยๆให้เบิ่งครับ พูดกับทีมงานเพิ่นมาอีกแล้ว
ไปกรีดยางแล้วเว้ยเนาะไปที่ดูกับแบกที่ถังมาจะสี่ ถังดำแล้วก็ต้องว่าป้ามันหลายพอได้ไปส่งแล้วก็เอาอย่างมาพ่ออีกครับเพิ่มมา พอจะต่อเสียรถมาเสียรถมา ไปกรีดยาง มัน
โอ้มันบ่ทันบกมันหลุดเนี่ยนั่นโอ้ย ป้าหลายแม่น